ไม่เอา
เอา มืดแล้วมืดแล้ว คนดัน สร้างแต่งครับบ่แม่นตำรวจแต่ง ยำแรงครับมืดแล้วตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้าโมงสี่สิบห้านาที
เห็นหมอลำ
อืม
เอามาลงมือ
แห้งได้บ่น่ะ ที่ถามมาลูกหมูน้ำหมูอยู่บ่นตะของอยู่น้ำตะของ เอาครีมแหน่เห็นว่าก็เลย
อ๋อมันสิบ่พอกัน
หมอเอาครีมจับไหม มันสิบาดมือ
โอ้เสียงรถยางมันหวด บ่เห็นแต่ว่ารอดเด้
ตีนเหยียบเลย
ไม่ยังตัวนั้น
โอ้ตาเอียงแล้วมัน
ได้ไม่ใช่ก็ได้ ข้างข้าง
ฟังนั่นก็ปอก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 อยู่นั่น
เอาห้างมาเป็นอย่าง
โอ้ย
กำลังสิดึงลงมา
ปอดไล่ติดแล้วเอาพอมีแจ้งแจ้งให้จักหน่อย แค่นี้อยู่ดอกมื้อนี้ได้ มีแห้งคิงกันได้นอนตะเวน <laughs> เอาไฟไปจี้มือตะของก็ตายเลย
เอา
โอ้ยเอาผ้านั่นบักดันบันทึกดูดผมบ่ดูดเลยมันบ่ดูดผมเลย ผมเชื่อมผมจับเลยผมก็จับใส่เลย
โลซุม โลซุมหัวเข่าเหือกันแล้วบางที
โอ้ไฟของงานนี้
เปิดเข้าไป
ถอดปลั๊กแล้ว ปลั๊กถอดบ่ได้เดี๋ยว
ผมตาไหน
เออผมก็บ่ถอด
อืม
หมอเบ็ดอยู่หัวไว้หัวมันอยู่นี่
<laughs> ไฟก็มีอยู่ครับแต่ว่าอัน ปลั๊กเอาไปใช้งานในส่วนอื่นหลายโพด จริงกันว่าแม่นฤดูหนาวก็ ก็พอมืดดอก ไห้ โอ้
ทำงานหน้า ทำงานหน้า
มีหนาไฟ บ่อะไรก็มีหนาไฟ
แต่ปลอดไล่มันซองแล้วพูดเอาไปเปิดในซุ้มนั้นเลยท่าน ซุ้มนั้นมืด กองก้นกองกอย เหย้าตัดสันต่อบ่พ่อซื้อใหม่เฮา
เดี๋ยวมันก็บ่เห็นเราแล้วมันอยู่ในซอก
ใช่หมอแบตมันอยู่
เห็นเหรอ
โอ้ตอกลงบ่
แม่น
มัน มันอันนี้บ่ มันอ้าบ่
สิตัดออกสิเชื่อมทางไว้ก่อน รถมันยาวเนาะถ้าพอมันเบียด
น้ำเข้าใจเบิดกี่ เอาแต่ที่เขามันยังไหว
เงาเบียงใส่
ต้องเฮ็ดเอาช้างเฮ็ดเรือ
รถมันยาวเนาะ
รถเกี่ยว
แม่นข้อมันยาว
มันจังถึงบ่เขาขนาดน้ำยังบ่เขา แม่รอดู
ใส่เพิ่งอันนี้ซื้อ
อืม
เดี๋ยวปีหน้าแล้วเดี๋ยวตัวลงมา
ตัดตัวใด มันสิพาบ่ โอ้ตัดอันแผ่นตัวนั้นซิ เอาวะ
เออ แหมขอมันก็พอกันสบาย เพราะวัดบ่ฮู้เนาะบัดนี้เด็กตัวนั้นบ่ได้สะ
อืม อ่า ตีลง นี่ครับเดี๋ยวปีหน้าสิพา คุณดันเปิดอู่ซ่อม พระเอกเจ้า
เพราะว่า มาเปิดรูปสอบเนี่ยซื้อรถลูก แม่ซื้อเอาม่วนซื้อไป
พี่นายหนาเด้นายหนาหารอซื้อเข้าจังไปเอา
บ่มีบ่มีปัญหาในหนาเขาเยอะแยะเลย
เข้าจังไปเอาแบบ
อืม
ซื้อกันละสองแสนแสนกว่าบาทมา ได้เปลี่ยนตั้งแต่เสียสีใหม่เลย
เอา เปลี่ยนมาตีเปลี่ยนมาตัวอะไรสี่ร้อย เปลี่ยนใหม่เมื่อขายบ่ได้
ไปอยู่
ไม่รู้ซื้อ
ไปเลยยอมไม่ได้เพราะ
เป็นตาไปใช่
เหมือนไม่เห็น
เดียว
ไฟมันขึ้นน้ำควนน้ำมันควนมันขึ้นน้ำไฟดิ
ไฟคือน้ำมัน
อืม
เดี๋ยวอากาศมันออกหันได้นอนหันมาหันอากาศมันเสีย
บ่มันมันลอยขึ้นน้ำแสงไฟอะนะ เชื่อมไปเลยพุ่น
อืม คันบานนี้คันมันบ่ทันเซาบาน
พาออก
เล็กมันบ่พาแล้วนี่ปลาตัวนี้หน่อยๆนี่ปลาเป็นลิง มันอยู่ใส่กับตัวนี้ แบบไปเล่าไปเลยนะไอ้ตัวนี้มันหมุนมันมัน
นี่ เอาเหล็กเส้นมายิงไว้เลย
มันมันมันหมุนได้
บ่ให้มันหมุนบ่
อืมบ่ตัวบอตัวนี้มันหมุนมัน มันหยับได้อยู่ มันว่าไงคือเห็นหมุนตัวมันตัวนี้ตัวนี้สองตัวตัวนี้บ่หมุน
กันฝนบ่ตกดิ
เขาหน้ามีมีหนุ่มลม
เออ
หน้ามีรวยเขาเหนียวหมด
แม่น นายหมีเห็นบ่น่ะให้สุดท้ายนั่น ม่วนอ้อเนาะ แต่เฮาตอนเฮาเฮ็ดไปที่แรกมันก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะเจ้ากินข้าวล้มก็ได้ไปเลย
แต่มัน มัน
เพราะมันมันมาตกตอนที่ฝุ่นน้ำแตก
มันมีปัญหาตอนโซ่ตก
เออตอน
มันก็เริ่มพันมาเลย
อืม
ข่อยบ่มาเขาเหียน บ่เป็นตาเกี่ยวเขาเหียน
นี่เด้ข้าวเหียนก็โอ้ย
โอ้ยตายตายเขาว่า
บ่ขาดบานนี่ขาดไปไปกองอยู่ก่อน
ขาดอยู่ไปกองอยู่ทางหน้า
เออคือกัน
บ่ว่าคันใด
อืม
บ่เห็นบอกเขาแล่นสวบแหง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 พยุทธยังเงยกินไป เงยกินแล้วก็ดึกไปอีกว่า
เสียงเพิ่นขึ้นก็
มันก็ซีดเข้าเขาหน้า
เดี๋ยวนี้ก็คือคืนธรรมดาอยู่แต่เสียงมันบ่หลาย
มัน
อ้าวทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเกียร์
โอ้ย เอาเอาบอกมันมามาให้เนี่ย
หืม
บอกบอกไอ้บอกนี่สนุกบอกหันดอกนี่
เบอร์ใดล่ะบอกบอกก็ได้
บอกบอกเขาใส่นอกนี่ไง
โอ้อัน
นี่สิกู
สิใส่หัวซุบเข้าไปดีบ่
หัวไปใส่ละ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพ่นเอ้ย หัวนี่ไปใส่ไอ้ตั้ม
หัว หัวมันว่างอยู่หั่น
ไว้ข่วง
ไม่หันหรอก ไม่ล่างไม่ล่าง หัวล่างปุ่น ตรงกลางล่างล่าง เห็นว่า
ใช่ใช่
ดี
มันแตกก่อน
เดี๋ยวไหนช่างมาสรุปบ่มาสรุปกับโอซุกะ มอเตอร์บัส
กีตาร์มาให้ เอาละพี่น้อง จวดบานนี้
ใช่แหวน
ฮะ แหวนมี
ใช่แล้ว
แหวนก็มีอยู่
ใช่แล้วเนาะ
ใส่แหวน
นี่เลยต้องขอเอามาให้นะ
นี่แหวนก็มีแหวน
นี่นี่เว้นตัวใหญ่นี่
โอ้แหวนผมเอาไปพุ่น ผมเอาไปคั้นพุ่นละแหวน
อืมเว้นใหญ่มันจะปิดหูนั่นพอดี
เอา
ลูกหมูตัดเอา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เราก็จะมาเอามา